ครับสวัสดีครับผมนายพิพัฒน์ สาทองโนครับอยู่อำเภอสองจังหวัดแพร่เจ้าของทำธุรกิจไร่อ้อยอยู่ส่งโรงงานน้ำตาลทิพย์สุโขทัยจังหวัด สุโขทัยอยู่นะครับ ก็ใช้ รถอีซูซุสิบล้อเป็นพ่วงนะครับสามร้อยหกสิบ นะฮะรุ่น รุ่นใหม่ นะฮะ ก็มีอยู่สองพ่วง ที่วิ่ง ด้วยกันอยู่เนี่ยหกพ่วงเนี่ยก็ถือว่าสามหกศูนย์เนี่ยประหยัดน้ำมันกว่าตัวอื่นนะครับก็เที่ยวหนึ่งก็ประมาณสักห้าลิตรถึงสิบลิตรนะครับแล้วแต่น้ำหนักอาจจะไม่เท่ากันแต่ว่า ประหยัดกว่านะครับ จะพูดถึงว่าเสียงเครื่องนะ อย่างถ้านั่งอยู่เนี่ยรถเข้ามาเนี่ยถ้าเราหันหลังเนี่ยจะไม่ได้ยินเลยนะจนรถมาถึงเนี่ยเสียงเงียบมากเลย ครับก็ดีครับสุดยอดเลยครับเพราะว่าเข้ามาบริการที่ตรงนี้นะฮะเข้ามาที่นี่ปุ๊บเนี่ยบริการนี่ รวดเร็วว่องไวดีมากเลยต้องขอชื่นชม พนักงานและช่างที่ที่ที่ของของแพร่เรานะครับถือว่าถือว่าใช้ได้ถ้าถ้าเป็นคะแนนเต็มสิบเนี่ยผมให้สิบเลยครับผมฝ่ายขายก็ดีครับฝ่ายขายก็ดีโอ้โหนี่อยากขาย
ค่ะ
<laughs> อยากขายฝ่ายขายก็ดีครับมาถึงปุ๊บเนี่ยโอ้บริการเลยว่าเธอต้องการยังไงจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ก็เต็มสิบก็ให้สิบเหมือนกันครับถือว่าสำหรับผมนะครับนะถือว่าผมใช้บริการของอีซูซุนี่แม้กระทั่งปิกอัพเอ่ยอะไรเอ่ยก็ใช้บริการอยู่ที่นี่ก็ถือว่า บริการดีมากๆเลยครับขอชื่นชมครับ
ค่ะ
ครับผมถ้าต้องการจะใช้รถนะครับทั้งรถสิบล้อรถปิกอัพนะครับ ผมคิดว่า อีซูซุแพร่ของเราเนี่ยอยู่ในจังหวัดแพร่เนี่ยเขตใกล้เคียงเนี่ยผมว่าสุดยอดเลยครับนะฮะมาใช้บริการที่นี่ บริการทั้งคนขายฝ่ายช่างฝ่ายซ่อมนี่ บริการประทับใจมากเลยครับครับ ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับผมโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ